ในช่วงศตวรรษที่ 20 จนถึงปัจจุบัน คริสต์มาสถือเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เพราะเป็นเทศกาลแห่งความสุขของทุกคนแบบสากล แม้ว่าคนนั้นจะอยู่ศาสนาไหนก็ตาม ทุกคนสามารถร่วมเฉลิมฉลองอย่างสนุกสนานไปได้กับเทศกาลนี้ กว่า 5,000 ล้านคนที่ร่วมฉลองคริสต์มาสมีเกือบครึ่งหนึ่งเลยที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน ประเพณีคริสต์มาสได้กระจายไปทั่วโลก โดยปรับและผสมผสานให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละที่อย่างลงตัว อเมริกา เด็กๆ เฝ้ารอคอยของขวัญจากซานตาคลอสในเช้าวันคริสต์มาส มีงานเฉลิมฉลองพาเหรด คริสต์มาสเป็นวันหยุด ร้านค้าหลายแห่งปิดทำการ ทุกคนต่างกลับบ้านไปใช้เวลากับครอบครัว อังกฤษ มีพุดดิ้งและแครกเกอร์คริสต์มาส ซึ่งเป็นอาหารแบบดั้งเดิมตกแต่งบนโต๊ะอาหาร พระราชาหรือพระราชินีกล่าวสุนทรพจน์ถึงประชาชนในวันคริสต์มาส เยอรมนี เริ่มต้นเทศกาลด้วยปฏิทิน Advent Calendar ซึ่งหมายถึงการมาเยือน ให้เราร่วมกันนับถอยหลังก่อนถึงวันคริสต์มาส มีตลาดคริสต์มาสที่สวยงาม วันที่ 6 ธันวาคม ฉลองวันเกิดเซนต์นิโคลัส ต้นแบบของซานตาคลอส เม็กซิโก เทศกาลลาสโพซาดาส เป็นการเฉลิมฉลอง 9 วัน เพื่อระลึกถึงช่วงเวลาที่โยเซฟและนางมารีออกเดินทางก่อนถึงวันประสูติพระเยซู ต้นปวงเซสเทีย หรือต้นคริสต์มาส มีต้นกำเนิดที่เม็กซิโก ถูกใช้ตกแต่งอย่างสวยงาม ญี่ปุ่น ตั้งแต่ปี 1970 เป็นต้นมา มีประเพณีกินไก่ทอด KFC ในวันคริสต์มาส และ KFC จะถูกเรียกว่า Kentucky for Christmas ในวันนั้นจะมียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าจากปกติ และในช่วงต่อไป เราจะมาย้อนดูประวัติศาสตร์วันคริสต์มาสแต่ละยุคแต่ละสมัยจากปัจจุบันไปสู่จุดเริ่มต้นด้วยกัน เริ่มที่ช่วงศตวรรษที่ 19 เป็นช่วงที่ซานตาคลอสได้รับความนิยมในฐานะของสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาส โดยเฉพาะในอเมริกา ผ่านผลงานบทกวีเรื่อง A Visit from Saint Nicholas ปี 1823 และภาพประกอบของโทมัส นัส ซานตาคลอสมีต้นกำเนิดมาจากนักบุญนิโคลัสในช่วงศตวรรษที่ 4 ซึ่งมีความสุขในการมอบของขวัญ โดยมีเรื่องเล่าว่า มีคนหนึ่งได้รับทองคำผ่านมาทางปล่องไฟ และตกลงในถุงเท้า จึงกลายเป็นประเพณีใส่ของขวัญลงในถุงเท้าที่แขวนไว้ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยนั้นเริ่มดีขึ้น ทำให้การฉลองคริสต์มาสเริ่มมีอาหารที่หลากหลาย และมีการบริโภคเนื้อสัตว์มากขึ้น ในทางเหนือของอังกฤษนิยมทานเนื้อย่าง ส่วนภาคใต้นิยมทานห่าน ต่อมาไก่งวงก็ได้รับความนิยมมากขึ้น และมักจบมื้ออาหารด้วยพุดดิ้งคริสต์มาส พายสับ หรือเค้ก มีการเต้นรำ ร้องเพลง เล่นเกมกันหลังมื้ออาหาร และมีการเติมแต่งองค์ประกอบต่างๆเข้าไปในเทศกาล เช่น รูดอล์ฟกวางเรนเดียร์จมูกแดง เด็กๆ ได้พบกับซานต้าในห้างสรรพสินค้าท้องถิ่น มีปฏิทินช็อกโกแลต และการใช้หลอดไฟแทนเทียนบนต้นไม้ ย้อนต่อมาในยุคเรเนซองส์ มีการกำหนดปฏิทินแอดเวนต์ซึ่งเป็นปฏิทินนับถอยหลังก่อนถึงวันคริสต์มาส โดยเริ่มประมาณวันที่ 30 พฤศจิกายน ต้นคริสต์มาสเริ่มถูกใช้ในเยอรมนี และเผยแพร่ต่อมาที่อังกฤษ มีการร้องเพลงแคโรล ระบบไปรษณีย์ในยุคนี้เริ่มดีขึ้น ทำให้มีการส่งการ์ดคริสต์มาสให้กันและกันอย่างแพร่หลาย และมีการมอบของขวัญให้กันในวันที่ 26 ธันวาคม ซึ่งเรียกกันว่า Boxing Day ย้อนมาในยุคกลาง ซึ่งเป็นช่วงที่เริ่มต้นให้เทศกาลคริสต์มาสมีวันหยุดยาวถึง 12 วันเป็นครั้งแรก ยุคนี้มีความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ จึงมีการตกแต่งบ้านด้วยใบไม้ฤดูหนาว พวงมาลัยฮอลลี่ ไม้เลื้อย และมิสเทิลโทเพื่อป้องกันวิญญาณชั่ว มีประเพณีจุดไฟเผาท่อนไม้ยูนหรือท่อนไม้คริสต์มาส เป็นเวลา 12 วันตลอดช่วงวันหยุดเพื่อให้ความสว่าง ซึ่งจะใช้ลำต้นของต้นไม้ที่แตกต่างกัน เช่น อังกฤษนิยมใช้ไม้โอ๊ก สกอตแลนด์นิยมใช้ไม้เบิร์ช มิสซาเที่ยงคืนกลายเป็นส่วนสำคัญของวันคริสต์มาสอีฟ โบสถ์ต่างๆมีการเฉลิมฉลอง จุดเทียน มีคณะนักร้องประสานเสียง และมีการแสดงละครเกี่ยวกับการประสูติของพระเยซู และเพื่อเป็นการระลึกถึงนักปราชญ์ทั้งสามที่มอบของขวัญแด่พระเยซู จึงมีการมอบของขวัญ เสื้อผ้า เครื่องประดับ ของเล่นไม้ให้แก่เด็กๆ เพื่อนๆ และครอบครัว รวมถึงผู้ยากไร้ ก่อนหน้านี้ คริสเตียนในยุคแรกไม่ได้ให้ความสำคัญกับการฉลองประสูติพระเยซูมากนัก แต่ไปสนใจเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ซึ่งเป็นรากฐานความเชื่อของคริสเตียนมากกว่า จนถึงคริสตศักราชที่ 336 จักรวรรดิโรมันได้เลือกวันที่ 25 ธันวาคม ซึ่งตรงกับเทศกาลเฉลิมฉลองพระซาทูนาเลีย และ The Winter Solstice มาใช้เป็นวันคริสต์มาส เพื่อลดแรงกดดันในการเปลี่ยนความเชื่อมานับถือศาสนาคริสต์ เดิมทีซาทูนาเลียเป็นเทศกาลโรมันที่ยาวนาน 1 สัปดาห์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 ธันวาคม แด่เทพเจ้าด้านการเกษตร และเป็นเทศกาลวันหยุดโรมันที่สนุกสนานที่สุด ซึ่งเริ่มมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตศักราช แม้เราจะไม่รู้ว่าวันประสูติของพระเยซูที่แท้จริงคือวันที่เท่าไหร่ ทำให้เรากำหนดวันที่ 25 ธันวาคมไว้เป็นวันสากล เพื่อร่วมเฉลิมฉลองคริสต์มาสแทน แต่เรารู้ว่าในวันนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เริ่มจากโยเซฟได้พานางมารีเดินทางกลับมายังบ้านเกิด เมืองเบธเลเฮม เพื่อขึ้นทะเบียนสำมะโนประชากรตามคำสั่งของโรมัน แต่เนื่องจากมีคนจำนวนมากเดินทางมาในช่วงเวลานั้น ในค่ำคืนนั้น โรงแรมทุกที่จึงเต็มแทบทั้งหมด เจ้าของโรงแรมจึงเสนอให้พวกเขาไปนอนในโรงนา และในค่ำคืนวันนั้นแหละ ในคอกวัวบนรางหญ้า ทารกน้อยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา นามว่าเยซู ที่แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอด และโลกเราก็เริ่มต้นมีคริสต์มาสตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของพระเยซูค่อยๆเติบโตขึ้น จนถึงวันที่พระองค์ยอมสละพระชนชีพบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน และทรงฟื้นคืนพระชนขึ้นในวันที่3 เสด็จกลับสู่สวรรค์ หลังจากนั้นมีผู้คนมากมายได้รู้จักกับความรักและความรอดของพระองค์ ผ่านทางชีวิตของพระเยซูจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในเทศกาลอัศจรรย์แห่งคริสต์มาสที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ คือวันหยุดพักรบคริสต์มาสแห่งปี 1914 ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปี 1914 ได้เกิดเหตุการณ์หยุดยิงระหว่างทหารอังกฤษและเยอรมันขึ้นในหลายจุดตลอดแนวรบ ในตอนนั้นทหารทั้งสองฝ่ายต่างอยู่ในความสิ้นหวัง พวกเขาไม่คิดว่าการรบจะยืดเยื้อยาวนาน ต่างคิดว่าจะได้กลับบ้านไปเฉลิมฉลองคริสต์มาสกับครอบครัว ในตอนนั้นใครคนหนึ่งในหมู่ทหารเยอรมัน ก็เริ่มจุดเทียนประดับโคม และร้องเพลง Silent Night เมื่อทหารอังกฤษได้ยินก็ร่วมร้องไปด้วย และเมื่อฝ่ายหนึ่งร้อง ฝ่ายหนึ่งเงียบฟัง พออีกฝ่ายหนึ่งเงียบฟัง อีกฝ่ายก็ร้องสลับตอบโต้กันไปมา และมีเสียงตะโกนจากอีกฝั่งหนึ่งว่า คุณไม่สู้ เราก็ไม่สู้ และอีกฝั่งก็ตะโกนตอบว่า สุขสันต์วันคริสต์มาส ทั้งสองฝ่ายตะโกนตอบโต้กันไปมา ปลุกความรู้สึกศรัทธาที่มีร่วมกัน จนสุดท้ายมีทหารวางปืนแล้วลุกขึ้นเดินออกมา ถือโคมไฟและธงขาวฝ่าพื้นที่สนามเพลาะเข้าไปหากัน ทั้งสองฝ่ายต่างจับมือทักทาย พูดคุย อวดรูปครอบครัว แลกเปลี่ยนของขวัญในสนามรบ ร่วมกันฝังศพเพื่อนที่ตายและอธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์ไบเบิล ร้องเพลงนมัสการด้วยกันทั้งสองภาษา การสู้รบของทั้งสองฝ่าย หยุดไปอย่างยาวนานเป็นเวลาหลายวัน จนเป็นเดือน ต่างเลี่ยงที่จะยิงกัน จนสุดท้ายผู้บังคับบัญชาจึงสั่งปลดทหารชุดนั้นจากแนวหน้าและเปลี่ยนชุดใหม่มาประจำการแทน คริสต์มาสได้เปลี่ยนสถานการณ์จากจุดต่ำสุดของชีวิตที่ต้องเข่นฆ่ากันเพื่อสงครามให้กลายเป็นการคืนดี จากที่ต้องพรากชีวิตของกันและกัน กลายเป็นมอบความหวังให้แก่กัน ประวัติศาสตร์ของคริสต์มาสได้เดินทางมายาวนานกว่า 2,000 ปี นำพาคนมากมายหลายพันล้านคนให้ได้รู้จักกับความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาส ได้รู้จักเรื่องราวชีวิตของพระเยซู และรับเอามาเป็นเรื่องราวชีวิตของเราทุกคน คริสต์มาสจึงเป็นเทศกาลที่มีความหมายมากยิ่งกว่าการเฉลิมฉลอง แต่มีความหมายสำหรับจิตวิญญาณของเราทุกคน ทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทุกคนมีชีวิตใหม่ได้เสมอ ทุกคนสมควรแก่การรับความสุข สันติสุข และชีวิตที่ดี ทั้งหมดนี้มีได้ถ้าเราได้รู้จักกับเจ้าของวันคริสต์มาสที่แท้จริง คือองค์พระเยซูคริสต์ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ